อรุณสวัสดิ์เช้าสุดท้ายที่โอซาก้านะคะ อันนี้เครื่องเช็คเอาท์นะคะ ต้องมากดทำที่ตู้แล้วก็ใส่บัตรตรงนี้ แล้วก็ฝากกระเป๋าเขาไว้นะคะ ใบละตรงเคาน์เตอร์นี้นะคะ ใบละ500 เยนนะ เพราะว่าโรงแรมนี้โอเคนะ โรงแรมคันไซนะ แล้วเขาก็ทำความสะอาดห้องทุกวันเนาะ แต่ว่าเราเสียค่าฝากกระเป๋าหลังเช็คเอาท์อะใบละ500 เยน กระเป๋าเป้ใบน้อยก็เสีย เขาคิดต่างหาก เดี๋ยววันนี้จะไปโกเบนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ลงสถานีซันโนมิยะนะคะวันนี้ Let's go ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีโอซาก้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นโทไคโดซันโยไลน์นะคะ เราขึ้นนี่นะคะชานชาลาที่ 5 ตอนนี้โบมาถึงที่สถานีซันโนมิยะแล้วนะคะ ก็ มันจะใกล้ที่เที่ยวเราเนาะ ก็เลยมาลงที่ซันโนมิยะ 30 นาทีนะคะ กับขบวนนี้นะ ที่เรานั่งมากันนะคะ นี่นะคะ เดินออกมาจากสถานีซันโนมิยะ วิวประมาณนี้ เดินตามผู้คนไป ตาม Google Map นะคะ โอ้ ร้าน drugstore skincare น่าซื้อนะ ดูไม่แพง ราคาดีอยู่นะ โอ้ หอมกลิ่นเนื้อย่าง โบต้องมากินอันนี้ปะโกเบสเต็กปะ วันนี้อากาศดีนะ มีแดดทั้งวันนะคะ พยากรณ์อากาศคือแดดออกทั้งวัน แดดดีมาก เซเว่นอะไรเงี้ยเยอะ แถวแถบที่โบพักไม่ค่อยมีนะ ต้องเดินออกมาปากซอยไกลหน่อยอะไรเงี้ย เสาโทริอิ โอ้โห ยิ่งใหญ่ มันเป็นโกเบโมโทมาจิ feel ห้าแยกชิบูย่าไหม คล้ายๆห้าแยกชิบูย่า แต่เป็นห้าแยกโกเบ เดี๋ยวเราน่าจะเข้าไปตรงนี้นะคะ มาซึโมโตะ แต่บอกซื้ออะไรกลับไปได้แล้ว กระเป๋าเต็มจริงๆ ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว กระเป๋าเต็ม เลี้ยวมาตรงนี้ก็เป็นไชน่าทาวน์แล้วเนาะ โกเบไชน่าทาวน์นะคะ
いかがですか？ Thank you. คนจีนหรือไม่ใช่ญี่ปุ่น
เอาไหนแม่ อันนี้เหรอ
เออ อันไหน
อันนี้เหรอ
อันเท่าไหร่
อันใหญ่ spicy เผ็ดไหม
เผ็ด
นี่ได้แล้ว200 เยนนะคะ เป็นกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายกับแป้งอะ ร้อนมาก <laughs> ควันออก ได้แล้วของแม่ปลาหมึก ปลาหมึกเผ็ดเผ็ด ชิมกัดหน่อยโอ้โห อร่อยไหมล่ะ
อืมอร่อย
อร่อย
ไม่เห็นจะเผ็ดเลย
ก็เผ็ดของเขากับเราไม่เท่ากัน
เนาะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไป Uncle James Bakery กันเนาะตรง port โกเบนะคะ โกเบ ตึก
โอ้
หอคอย ตอนนี้เราก็เดิน
โหมีคนขึ้นมาชมวิวข้างบน
มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะใกล้จะถึงแล้ว เราก็ต้องตะโกนพร้อมกันว่า ว้าว เอา เรามาตรงที่เขามีโชว์พอดีเลย โบลืมมาขาตั้งกล้องมาถ่ายเซลฟี่ตัวเองเลยนะคะ แม่โบถ่ายไม่สวยไง ให้แม่ถ่ายให้ทีไรแล้วแบบมันไม่ได้เลยอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ただいま乗船を開始いたしております。
ว้าวทุกคนดูข้างหลังสุดยอดโกเบทาวเวอร์ แบบ น่าจะต้องซื้อตั๋วขึ้นเรือ นึกถึงโยโกฮาม่าเลย รู้สึก มีความสุขเงียบสงบ แถวนี้เขาจะมีเรือมีดินเนอร์อะไรนะคะเนี่ย โอ้ชอบที่นี่มากเลย รู้สึกเงียบสงบ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เงียบสงบนะคะ ก็เลยชอบ <laughs> เราก็อยากได้แบบหมวกกันแดด อยากได้หมวกกันแดดสักใบ <laughs> แดด วันนี้แดดดีจริงๆ เดี๋ยวเราไปตรง Uncle James นะคะ อันปังแมนตรงนั้นนะ เดี๋ยวโบจะลงไปนั่งข้างล่างนู้นตรง ด้านล่างรับลมแดด รับแสงแดดนะคะ โอ้มุมดีมากเลยมีเรือกำลังผ่านนะ ว้าวก็คือน่าจะสวยสุดๆเลยนะคะ อันนี้มากลางวันเนาะ มันก็ได้ประมาณนี้นะคะ ว้าว สวยมากเลย ตอนนี้โบก็เดินลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนั้นนะคะ Uncle James เดี๋ยวเราจะไป Uncle James กัน แล้วก็มีสินค้าตรงนี้
เนี่ยเหรอ
อันนี้มันเขาทำโชว์หรือทำจริงวะ ผมไม่รู้อันนี้ของจริงหรือเขาทำโชว์นะ แต่ก็ปะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน หยิบไปว่าเราจะกินอะไร อันนี้
อืม
Sweet Red Bean ฮอกไกโด โอ้ชิ้นละ1,000 เยนก็เอาเรื่องอยู่เนาะราคา โอ้นี่แค่480 เยนแม่ อันนั้นมันเป็น2ชิ้น อันนี้แค่480 เยน อันนี้ก็480ไม่ใช่1,000 เยน1,000 เยนคือ2ชิ้นไง อันที่เราหยิบมา แล้วก็มีอันนี้520ขนมปังแกงกะหรี่รสเผ็ด
ไม่รู้อ่ะมันจะกินก็เอาดิลอง
เอาไปลองไหม เอาไปลอง3ชิ้นเนาะ
แอนโอ้โห
นี่นะคะ ที่เราซื้อมาเมื่อกี้เนาะ หมดไป1,400กว่าเยนก็โอเคนะ3ชิ้น ชิ้นใหญ่อยู่นะ
เนี่ยโอ้โหน่ารักอ่ะอืม
ไม่ได้ชิ้นเล็กนะ อุ้ยน่ารัก อันนี้เป็นรูปหมูวะ
แดวแดว
ไม่เคยดูเลยการ์ตูนนันปังแมน
อันนี้น่าเป็นช็อกโกแลต
ก็มานั่งตรงนี้ตรงชิงช้า อ่ะ กินกัน อ่ะแม่ชิม เอาคนละครึ่ง
ยัง
เอาอย่างละคนละครึ่ง ล้างมือยัง เช็ดมือก่อนนะ ความรู้สึกโบตรงๆก็คือ เฉยๆนะ ไม่ได้พิเศษ ไม่ได้ว่าอร่อยเป็นพิเศษ ก็คือเฉยๆ ตอนนี้เรามานั่งหลบหนาวอยู่ที่สตาร์บัคนะ มาลองแวะกิน ที่ตลาดไชน่าทาวน์อีกครั้งนะคะ โกเบบีฟ เอาเป็นเสียบไม้ว่ะ1,200 เยนนะ มาแล้วของเราคิวเบอร์3
Thank you very much today. Enjoy time.
อ๋ออาริงาโต
Thank you very much.
ร้านโกเบบีฟนะคะ เมื่อกี้ที่โบแวะซื้อกินนะ ก็ เปิดประสบการณ์ดีก็เป็นเนื้อที่อร่อยดีนะคะ มันเยอะๆหน่อยอ่ะ มันแบบ มันปะตอนนี้โบกลับมาสถานีโอซาก้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋าที่โรงแรมเนาะแล้วโบก็เดินออกทางใหม่อีกแล้วนะคะ ก็ มาโผล่ตรงนี้นะ ใต้สถานีโอซาก้านะคะ เขามีแบบ ร้านอาหารอะไรแบบนี้เนาะ คือคน พื้นที่นะคะ มาต่อคิวกัน ส่วนมากจะเป็น คนในพื้นที่นะ ไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วราคาอาหารก็ เพราะว่ามันก็ปกติไหมโบไม่รู้นะ นี่ไงร้านดังที่คนมาต่อคิวกัน คนเยอะมาก อ๋อ ที่เขามารีวิวก็คือร้านเมื่อกี้นะคะ ที่โบถ่ายให้ดู แต่เราแบบเราไม่มีเวลาเราจะไปเอากระเป๋าเราแล้ว ก็โบจองรถไฟไปเกียวโตตอนทุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะให้ดูจำนวนผู้คน ในสถานีก็ อันนี้ไม่ใช่ในสถานีนะ มันเหมือนเป็นทางเดินไปสถานีนะคะ ตอนนี้โบก็มารอ รถไฟขบวนฮารุกะนะคะ จะไปเกียวโตเนาะ ก็คือ6:02แต่จริงๆอะโบจองทุ่มสองนาที แล้วทีนี้เรามาถึงเร็วก็เลยเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ขึ้นขบวนที่ไม่ต้องจองนะคะ ก็เลยรอขึ้นขบวนตู้ที่ไม่ต้องจอง เพราะขบวนที่เราจองมัน late เกินทุ่มสองนาทีโบจองแบบเผื่อเวลาเยอะๆไง อุเมกิตะ Underground Exit เนี่ย คือมันหลงเว้ย มันหายากอะ <laughs> สำหรับโบโบออกมาจากอีกทางหนึ่งอะ เรามาจากอีกทางหนึ่งก็เลยหลง ตอนนี้เรามาถึงสถานีเกียวโตแล้วนะคะกับขบวนด้านหลัง ตอนนี้ก็ออกมาจากเกียวโต station แล้วนะคะ เราไปเดินบนถนนทำไมไฟแดง
เอาไฟแดงไปแล้ว ข้ามไปฝั่งนู้นเลย
นี่เราเดินตรงนี้เราจะเดินข้ามไปเดินฝั่งโน้น ตอนนี้โบก็ออกมาจากสถานีเกียวโตแล้วนะคะ ซึ่ง ก็หาทางออกไม่ยากเนาะ ตาม West Exit ออกมา แล้วก็ มีกระโปรงกระเป๋าก็มีลิฟต์ให้ตลอดนะคะ ไม่ต้องลากขึ้นลากลงบันได รู้สึกว่าจะมีเซเว่นตรงทางนี้ด้วย ถึงแล้วค่ะ เอบิสุเรียวกัง ยืนรอเขา ไม่รู้เขาจะมากี่โมง ห้องเราค่ะ ทางเดินแบบนี้ เป็นห้องฟูก เรียวกังแบบนี้นะคะ โบจองมาของโบ 250 ยูโร 5 คืนนะคะ แล้วก็เดินประมาณ 8 นาทีถึงสถานีเกียวโตเนาะ แต่ถ้าเราเดินช้าหน่อยก็ประมาณ 10 นาทีอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราปูที่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มทริปเกียวโตกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายไปแล้ว